เอา เข้ามาวิ่งรับเขา เวลานั่งเขาหนี รถมาเห็นไหมแม่บอกรถมาฝนก็ลงเม็ด ไอ้เก้งล่ะ เอานี่ ไป เอา ไอ้เสืออ่ะ ไอ้เก้งไม่มามันอดนะเนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไรของมันเนี่ย ตั้งแต่บานแล้วไอ้เก้งอ่ะ ดำมาให้ตรงไหนก็กินตรงนั้นรถมาเดี๋ยวรถเหยียบจนได้ แม่ไปแล้ว ขึ้นมานี่แล้ว อยู่ที่ทุ่ง อ้าว แล้วก็นึกว่าไม่มานะเนี่ย เขากินกันจะหมดอยู่เลยเก้ง อ้าว อือหือไปลงน้ำมาครึ่งตัวเลยเปียก หนูกินให้หมดนะลูกนะ พอเลยพอเลยหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วลูกหมดแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูกรถมา มันหมดแล้วเนี่ย เอาอันนี้คาบมัน ไอ้ขาว รถมาเห็นไหม ข้าวรถมาเห็นไหม เอาเอา ฮะ ไม่หลบรถรถต้องหลบ หมดแล้วเก้ง พอ ทำไมไม่คุดกันอยู่นู่นล่ะ มาทำไมกันนะทำไมไม่ไปอยู่โพรงนู้นกัน พอพอพอ เอ น้องเล่นด้วยเป็นไรเนี่ย แล้วมันก็ชอบแย่เขานั่นน่ะมันนึกว่าพ่อมันในลายเดียวกัน เลยไอ้ด่าง นึกว่าพ่อมันสิ รถมารถมาเห็นรถไหม เนี่ย เอารถมาแล้วเอา รถมาเห็นไหมน่ะ เนี่ย เอา บอกว่ารถมา เอาเอาเอา เอาเอา ไม่มีแล้ว แม่จะไปแล้วฝนลงเม็ดแล้วเนี่ย เดินข้ามกันไปข้ามกันมา บอกว่ามันหมดเข้าใจไหมเก้ง บอกมันหมดมันหมด ตีเก้งกันสิจะเห่าทำไมเนี่ย ตีกันสิ จะเห่าทำไม แน่ รถมาเห็นไหม อือหือ